สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับเป็นช่วงยุครุ่งเรืองสุดขีดของวงการฮิปฮอปไทยเพลงแต่ละเพลงครับออกมาเนี่ยเป็นร้อยล้านวิวกันเป็นว่าเล่นนะครับปัจจุบันก็ยังร้อนแรงอยู่นะสำหรับวงการฮิปฮอปไทยแรปเปอร์เกิดขึ้นมากมายในวงการเพลงไทยครับแต่ว่าในประเทศเพื่อนบ้านนั้นกำลังพัฒนาอย่างสุดขีดเช่นเดียวกันอย่างที่เวียดนามครับมีส่วนตรวง เอ็ม ที พี ครับที่โด่งดังในระดับเอเชียไปแล้วมีผู้ติดตามมากถึงเจ็ดล้าน subscribe นะครับแต่ละเพลงเนี่ยทะลุร้อยล้านวิวกันทั้งนั้นเลยนะครับแต่ที่ไม่ไกลจากบ้านเรานักนะครับก็เป็นลาวเองครับก็กำลังพัฒนาอย่างไม่หยุดหย่อนเช่นกันเดิมทีเพลงของลาวครับแทบจะหายากมากที่จะทำยอดวิวได้แตะถึงยี่สิบล้านวิวหรือร้อยล้านวิวนะครับเนื่องจากประชากรของลาวมีน้อยมากไม่ถึงสิบล้านคนเลยด้วยซ้ำไปการจะทำเพลงให้ฮิตติดหูนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้แต่เป็นเรื่องยากมากถ้าหากว่าคุณอยากให้เพลงนั้นมันเข้ามาอยู่ในกระแสแต่ทว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับเราได้เห็นกับเพลงลาวและแรปเปอร์ชาวลาวบางคนที่มียอดวิวเพลงถึงร้อยล้านวิวอย่างเพลงอยากเป็นลูกเขยครับมันบ่งบอกว่าวงการเพลงลาวกำลังจะปะทุขึ้นในเร็วๆนี้เพจเป็นเรื่องเป็นลาวนะครับตีแผ่เรื่องราวเพลงนี้ภายใต้คำว่าเพลงไร้พรมแดนโดยเขากล่าวในตอนที่เพลงอยากเป็นลูกเขยอัพได้สามสัปดาห์ยอดวิวทะลุไปยี่สิบล้านวิวนะครับก็เขียนไว้ละเอียดบอกว่าปรากฏการณ์อยากเป็นลูกเขยสะเทือนวงการเพลงลาวไทยเพลงเนื้อหาไม่ซับซ้อนดนตรีร่วมสมัย เอ็ม วี เรียบง่ายแต่คอนเซปต์มันโดนเพียงแค่อัพ YouTube สามสัปดาห์ยอดวิวก็ทะลุยี่สิบล้านวิวซึ่งประชากรลาวมีเพียงเจ็ดล้านคนเบื้องหลังเพลงอยากเป็นลูกเขยเริ่มต้นจากยูทูบเบอร์ลาวคือโสภณาช่างภาพอิสระชาวเมืองปากเซแขวงจำปาสักอยากทำเพลงโปรโมทช่องโสภณาชาแนลจึงปรึกษาแบกือยูทูบเบอร์มือหนึ่งชาวลาวใต้และกลายเป็นโปรเจกต์เพลงแจ้งเกิดของช่องเขาทันทีเพลงนี้มีนักร้องสามคนนั่นก็คือโสภณาแบกือและนักร้องลาวทีเจมบ่าวเมืองท่าแขกโสภณาบอกว่าการลงทุนทำเพลงนี้ใช้เงินแค่ สามแสนกีบก็คือหนึ่งบาทเท่ากับสามร้อยยี่สิบกีบนะครับเพราะเป็นการขอความร่วมมือจากเพื่อนฝูงจุดขายของเพลงอยากเป็นลูกเขยอยู่ที่ท่อนฮุกร้องเป็นภาษาไทยโดยแบกือซึ่งตอนที่ทำ เอ็ม วี แบกือแสดงได้ดีมากถ้าสมมุติว่าเฮานั้นเป็นแฟนกันถ้าเป็นแบบนั้นผมว่ามันคงจะดีเพราะไอ้คนนี้หน้าตากับบอได้หรอกโสภณาคิดถูกแล้วที่ให้แบกือร้องเพลงภาษาไทยเพราะ character ในคลิป YouTube แบกือก็คือคนลาวพูดไทยแม้จะมีปฏิกิริยาเชิงลบจากคนลาวบางกลุ่มว่าลาวลืมซ่าไม่ร้องภาษาลาวแต่โสภณาและแบกือก็ไม่ใส่ใจเพราะดนตรีไม่มีพรมแดนประเด็นลาวลืมซ่านั้นเธอยูนาเจ้าของยูนาสตูดิโอได้ช่วยอธิบายว่ายุคดิจิตอลคำว่าอคติทางเชื้อชาติควรจบลงเสียทีคนลาวพูดอังกฤษได้พูดเวียดนามได้ก็ยกย่องชมเชยกันแต่ทำไมคนลาวพูดไทยกลายเป็นเรื่องบ่ถูกต้องก็คือเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วกล่าวทิ้งทวนว่าวงการเพลงลาวได้รับการต้อนรับเพลงอยากเป็นลูกเขยเป็นอย่างดีและเพลงนี้ก็ทะลุร้อยล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับนอกจากนั้นหนึ่งในศิลปินที่ featuring ในเพลงอยากเป็นลูกเขยเนี่ยอย่างทีเจมเขาเนี่ยกับเพลงใส่ใจได้แค่มองยอดวิวตอนนี้ก็จะทะลุร้อยล้านวิวอีกแล้วนะครับโอ้โหช่วงนี้เป็นช่วงที่บูมมากๆของวงการเพลงลาวแล้วก็แรปเปอร์ชาวลาวด้วยชาวลาวบางคนอธิบายไว้ได้ดีว่าความอคติต่อคนไทยจะหมดไปในยุคเด็กรุ่นนี้แหละซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยนะครับแรปเปอร์ลาวก็ ตีตลาดไทยไปที่เรียบร้อยแล้ว มีผู้ติดตามชาวไทยมากมายครับใน channel ของโสภณา Channel หลังจากยอดวิวทะลุร้อยล้านวิวนะครับตอนนี้เขาก็ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาแล้ว ชื่อว่าเพลงพ่อแม่อ้ายถามหานะครับก็ได้เราแก๊งเดิมของเขาครับมาครับไม่ว่าจะเป็นดีเจแม็กหรือแบกกือครับก็ดูท่าว่าจะร้อนแรงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ายอดวิวหนึ่งวันก็ สามแสนกว่าวิวไปแล้วนะครับซึ่งรวดเร็วมากสำหรับเพลงลาวนะมีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์มากมายถึงเพลงใหม่ของพวกเขาแล้วก็มีแฟนคลับมากมาย ซึ่งมีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติด้วยนะครับชาวไทยก็บอกว่าขอบคุณเพลงเพราะๆนะครับติดตามมาโดยตลอดดีใจที่ได้ยินภาษาไทยน่ารักน่ารักเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเพลงเสมอครับทำให้เราอบอุ่นว่าเราคือพี่น้องกันนะครับไทยแลนด์และลาวนะครับเนี่ยฮะคอมเมนต์ไทยเพียบเลยนะครับเนี่ยฮะคนไทยเป็นพี่น้องกับคนลาวคนไทยรักและปองดองกับคนลาวมักหลายพ่อแม่อ้ายถามหานะครับพวกคุณคือซุปเปอร์สตาร์ของลาวที่สร้างชื่อเสียงให้ลาวสุดยอดค่ะทำผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะเราคนไทยจะช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้นะครับแฟนคลับไทยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ก็ถือเป็นการประสบความสำเร็จของแรปเปอร์ลาวนะครับที่ตีตลาดไทยเป็นผลสำเร็จแต่ละเพลงเนี่ยเขาก็จะมีภาษาไทยเนี่ยแทรกเข้ามาในเพลงนะครับแล้วก็มีชื่อเนี่ยก็แปลเป็นไทยให้เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าพัฒนาได้เป็นอย่างดีนะครับแต่วงการแรปเปอร์ไทยเราก็อย่าหยุดนะครับต้องพัฒนากันต่อไปและนี่ก็คือเรื่องราวของเพลงลาวที่โด่งดังในประเทศไทยนะครับหากคุณชอบใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ